ในข้อที่ สิบห้า นะครับ ในข้อที่ สิบห้า เด็กๆจะเห็นว่ามันคือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะทำไมทำไมถึงบอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน การจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ต้องมีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ คู่ที่หนึ่ง นี่ คู่ที่สอง เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วนะครับ สี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ จึงเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เมื่อเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานมันจะมี คุณสมบัติอันหนึ่งเนาะที่เด็กๆควรจะ จำได้คือ มุมที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามจะโตเท่ากัน สี่เหลี่ยมด้านขนาน มุมที่อยู่ฝั่ง ตรงข้าม ไม่ใช่มุมตรงข้ามนะ มุมตรงข้ามแบบนี้เส้นตรงสองเส้นตัดกันอย่างเงี้ยเกิดมุมตรงข้าม แต่ที่ครูกำลังพูดถึงครูไม่ได้พูดถึงมุมตรงข้ามครูพูดถึงมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จะโตเท่ากันเอ๊ะแล้วเป็นยังไง อย่างนี้ครับ นี่ อันนี้กับอันนี้อยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้กับอันนี้จะโตเท่ากัน หรือว่า อันนี้ กับอันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามมันจะโตเท่ากัน ถ้าไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้าม มุมที่ ไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้าม จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เช่น อันนี้ กับอันเนี้ย มันไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งตรงข้ามของอันนี้ต้องเป็นอันนี้ ฝั่งตรงข้ามของอันนี้ ต้องเป็นมุมนี้ สองอันนี้ ไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามมันร่วมด้านเดียวกันเลยเนี่ยร่วมด้านเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้นคู่นี้มันจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบครับ รวมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ขณะที่ นี้จะเท่ากัน นี้จะเท่ากันนะเรื่องราวของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เออมาดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมที่เขาถามมันเนี่ยนะครับ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะโต ห้า เอ็กซ์ ลบห้า ไปด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยคิดที่หลัง เดี๋ยวเราค่อยคิดทีหลัง สองมุมนี้ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นมันต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบครับ คู่นี้จะรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ เอามาเขียนสมการ แปด เอ็กซ์ บวกสาม มุมหนึ่ง ไปบวกกับ ห้า เอ็กซ์ ลบห้า อีกมุมหนึ่ง จะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แปด เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ ก็ สิบสาม เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบย้ายบวกสามมาลบสามย้าย ลบห้ามาบวกห้า นั้นก็จะได้ สิบสาม เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะ x เดียวก็หนึ่งร้อยแปดสิบสองหารด้วยสิบสาม ก็จะได้สิบสี่ โจทย์หา พี คิว อาร์ พี คิว อาร์ พี คิว อาร์ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ มุมนี้กับมุมนี้ มันอยู่ฝั่งตรงกันข้าม มันจะโตเท่ากัน พี คิว อาร์ จะเท่ากับ พี เอส อาร์ ด้วย คือ ห้า เอ็กซ์ ลบห้า แทน x ด้วย สิบสี่ ลงไป เจ็ดสิบ ลบห้า ก็ตอบ หกสิบห้า ข้อนี้ตอบ หกสิบห้า องศานะครับ